กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มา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 ปอก น้องคาซอยนะพี่น้องพอได้ว่างมามา ดึกๆอยู่ตอนนี้กำลังปอกอยู่มันได้เยอะพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องไม่ว่างมาเด้อมาเด้อ
เอาคือเก่า
อืม
ยอดน่ะแซ่บอยู่เลยยอดยอดกระทือมึงรู้จักบ่
บ่ว่า
บ่
ไม่ได้ไม่ได้ว่ะ
เอามันคล้ายๆยอดขาได้ฮะแต่มันยอดใหญ่กว่านี้
พักนะฮะ
ยอดกระทือ
ที่ใบใหญ่ๆนะ
เอ้ย
โอ้ยบ้านกูมันเอิ้นยอดกระทือ
ยอดไหนค่ะ
อืมเขาเอิ้นยอดยังมาแม่เรากูก็ลืมเลยเด้เพิ่นเคยแกงชะโนไม้เด้
ยอดกระทือ มัน จังไรมันก็กินคล้ายๆอันพวกขาเนี่ย
เออเพิ่นแกงชะโนไม้เด้ อืมยอดยังวะ
เขาหนึ่งกินได้
อืม
แต่แกงนั่นก็ได้เบิ้ลนะ
เออกูจะถามก่อนนี่กูหากินมึงเว้าแหละ แต่อยู่บ้านบ่แม่นใบมันใหญ่ๆดอก
เออ
ก็ช้ำใบเลี้ยงพุ่น
เออ
เออมันสิอยู่ในป่าดงดอนบ้านเฮานะ
เออนั่นละ
แถวกอหน่อไม้หน่อตอกนั้นจะไปหาเออ
แมนแมน ใบก็ล้ำก็คล้ายๆกันกับลำขาดแต่มันใหญ่
เออ ใหญ่ยาวเป็นเครือ
เออ อืม
เออแม่น บ้านเฮาเอิ้นว่าอิหยังวะเขาว่า
ยังเครื่องนะ
เออ
โอ้แมนคนละอัน
บ่บ่แม่นว่าหยัง
กระถือก็คือกระถือคือกินข่านี่ได้
บ่จักแล้วจ้ะกู
อันนั้นยอดเครื่องอันนั้นนะ
บ่
ว่าอยู่กูคิดอยู่แล้วมันต้อง
<laughs>
อันนั้นเขาแกงใส่หน่อไม้ได้นั่นไหน
เออ ใบก็มากินกับแกงใหม่นะ
อืม
อืมครับสวัสดีแล้วพี่น้องฝากติดตามเด้อครับเด้อ ช่อง YouTube ช่อง YouTube พี่น้อง
น้อยกำลังเกิดใหม่
เออช่องน้อยๆ เปิดใหม่เนี่ยพี่น้องฝากติดตามเนี่ยถ้าพอได้ติดตามขอให้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เออ เอาลงลง ใกล้แล้วอ่ะ ใกล้จะแล้วแล้ว
โอ้ ถ่ายมาพี่น้องมึง
แช่น้ำเลยบ่
มันสีบ่นำบ่เฮ้ย สีบ่แข็งบ่
บ่ถ้าเฮาปลาเนี่ยบ่แข็งบ่
อะไร
ฮะ
จักเลย
เฮาปอกแล้วจะว่าแข็งบ่จัก
แช่ตู้ไว้บ่
อืม แช่ตู้แล้วมันบ่แข็งบ่
ว่าลองปะไปสิเบิ่ง หามันบ่เป็นหยังหรอกมั้ง ปะไปสิก็ดี
เอาไว้หลายมื้อบ่แน่
อืม
แต่บืนต้องจัดเฮ็ดเอาแล้ว
คืนนี้ต้องจัดการ
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว บืนเพชรยังมึงกดน้ำ
โอ้น้ำก่อนแล้วจึงจะไปขอคะแนนกดโคนเขาแล้ว
อืม คันชีด คันกูพาออกนั่นแป๊บเดียวยาทางหนึ่ง
ฉีดแล้วเขาก็จักหน่อยจังไปมันจะไปแต่เช้า
ทางรถกูนะ
อืม
ปีดปีดแต่ก็ได้นะสองส่วน บางทีเช้าโทรมากอาจจะยาว
อืม อืมอืมอืม เร็วเร็วเร็ว มาตกแล้วผลนะ
จัง
เสือตะ
จบตัวจังกู
มันตกมันบ่ค้างหึงมันนำมาโหลดทุกตัวหมด
ยังอยู่ไกลตอนนี้
อืม มื้อเช้าเว้ยฮะ
ในใจกูอยู่ให้ตกตอนเช้าเลย
อืม
ตกตอนประมาณตีสี่จนฮอดแปดเก้าโมงผม
อืม พอแพ้เราก็นบไว้อยู่จะตกเด้อตกเด้อเนี่ย
เออ